ครับ มาถึงบทที่ห้านะครับ เราจะมาพูดถึง การทำงานกับข้อความและตัวอักษรกันครับ เราสามารถสร้างข้อความแบบต่างๆ ด้วยเครื่องมือในกลุ่ม Type Tool ครับ ทั้งได้ทั้งข้อความสั้นๆ หรือเพื่อสร้างเอฟเฟกต์บิดเบือน รูปทรงข้อความต่างๆ ครับ ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น รวมถึงการสร้างข้อความแบบย่อหน้า ทั้งที่ปรับการตั้งค่าต่างๆ ให้เหมาะสมกับการทำงานได้ครับ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึง การพิมพ์ข้อความปกติครับ นั่น นั่นก็คือเครื่องมือ Point Type ครับผม เป็น เอ่อ อยู่ในกลุ่ม Toolbar เป็นรูปตัว T นะครับ เมื่อเลือกเครื่องมือเรียบร้อยแล้วครับ ให้เรา เอ่อ คลิกเมาส์ซ้ายครับ ลากมันจะมี เอ่อ กรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆครับ ไว้ให้เรากะขนาดของตัวอักษรนะครับ ก็ พิมพ์เลยครับ อยากใส่ข้อความอะไรลงไป เสร็จแล้วก็ เอ่อ หากเราต้องการเปลี่ยนฟอนต์ครับ สามารถทำได้โดยการ เอ่อ ครอบให้เป็นแถบสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ และเลือกเปลี่ยนจากแถบด้านซ้ายบนครับ ก็เลือกฟอนต์ตามที่ต้องการได้เลย ต่อไปก็คือขนาดของตัวอักษรครับ ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนก็ให้คลุมดำเช่นกันนะครับ และให้เปลี่ยนจากแถบตรงนี้ครับ อยากได้ เล็กหรือใหญ่ขนาดไหนก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยครับ ถ้าเราต้องการให้ข้อความนะครับ ดูเด่นขึ้น เอ่อ ก็มีวิธีอยู่นะครับ ให้เรากดที่ฟังก์ชัน Stroke ครับผม เอ่อ สังเกตว่าตัวหนังสือจะมีขอบขึ้นมาแล้วนะครับ ก็สามารถปรับไซส์ได้จากแถบไซส์ตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือก็จะมีกรอบ ทำให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ เราสามารถปรับการตั้งค่า เอ่อ ให้มันอยู่เส้นอยู่ข้างในหรือข้างนอกตัวอักษรนะครับ และสามารถเลือกสีได้จากตรงนี้ครับ อยากได้สี ประมาณไหนก็ลองปรับกันดูนะครับผม เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ หากยัง เอ่อ ตัวอักษรยัง น่าสนใจไม่พอนะครับ ก็จะมี ฟังก์ชันให้เลือกเล่นได้หลายอันเลย อย่างผมจะเลือก Drop Shadow ก็จะเป็นการสร้างเงาครับ ให้กับ ตัวอักษรของเรา สามารถปรับการตั้งค่าได้จากแถบ สามแถบนี้ได้เลยครับ จะให้เงาอยู่สูงอยู่ต่ำขนาดไหนหรือเอียงไปทางไหนครับ สามารถปรับได้ทั้งหมดเลย ผมเอาประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับผม ก็จะได้ฟอนต์ประมาณนี้นะครับ เราสามารถเอา เอ่อสิ่งที่เรียนจากบทที่แล้วครับ การปรับรูปทรงหรือขนาดนะครับ มาใช้กับฟอนต์ได้ด้วย ให้ทำการเซฟภาพเป็นไฟล์ JPEG นะครับ แล้วก็ลองปรับปรุงรูปทรงกันดูอย่างที่เราได้ทำกันไปเมื่อคลิปที่แล้วครับผม สำหรับบทที่ห้าผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ